พี่คะหนูไม่มีเครดิตค่ะ แต่ว่าอยากได้รถสามารถออกได้ไหม ถ้าไม่มีเครดิตจะทำยังไงถึงจะจัดไฟแนนซ์ผ่านได้ง่าย อายุเท่าไหร่ถึงออกรถได้ก็คือ สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้ แนนมีคำถามจากชาวเพจเนาะซึ่งหลายๆคนก็สงสัย ว่า พี่คะหนูไม่มีเครดิตค่ะ แต่ว่าอยากได้รถสามารถออกได้ไหม ตอบเลยว่าได้ค่ะ ไม่มีเครดิต ต้องเครดิตใสๆเลยนะ ต้องไม่มีการไปยื่นขอสินเชื่อ สมัครพวกบัตรต่างๆ หรือว่าไปยื่นออกรถมาก่อนนะคะ ถ้าไม่มีเครดิตจะทำยังไงถึงจะจัดไฟแนนซ์ผ่านได้ง่าย อันดับแรกๆเลยเนาะสำหรับคนไม่มีเครดิตเลย ไม่เคยมีหนี้นั่นแหละค่ะ ก็คือว่าเราก็ต้องดูอาชีพของตัวเองว่าอาชีพตัวเองอะมั่นคงแค่ไหน อย่างเช่นไม่มีเครดิตแต่เป็นพนักงานบริษัทรายได้สูง15,000ถึง20,000มีสลิปเงินเดือนสลิปคาร์บอนเงินผ่านบัญชีอันนี้ค่ะ ยื่นได้แน่นอน ยื่นคนเดียวก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่มาที่ไปของรายได้ก็คือสามารถตรวจสอบได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆนะคะเขาก็เงินผ่านบัญชีอยู่แล้วเป็นโค้ดบริษัทแล้วก็สามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องดูอายุของตัวเองเนาะ อายุเท่าไหร่ถึงออกรถได้ก็คือ 20 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปค่ะ สามารถออกรถได้เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเครดิตแล้วอาชีพเราไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เราก็อาจจะหาคนค้ำสักคนหนึ่งนะคะที่ ชัดเจนกว่าเราเนาะมีสลิปเงินเดือนเงินผ่านบัญชีที่มั่นคงกว่าเรา เพื่อจะทำให้ไฟแนนซ์เขามองว่าคนนี้โอเคเลย สามารถอนุมัติได้ง่ายเลยค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะสำคัญมากสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตแล้วอยากออกรถออกแบบง่ายๆเลยคือ คุณต้องมีงบดาวน์ และก็ผ่อนแบบระยะสั้น คือถ้าเรามีงบดาวน์เนี้ย ก็จะทำให้ยอดผ่อนของแต่ละเดือนลดลง และบางทีเราอาจจะล่นระยะเวลาในการผ่อนนะคะ ให้น้อยลงด้วย มันก็จะทำให้ ดอกเบี้ยน้อยลง แล้วก็จะทำให้ผ่อนหมดเร็วขึ้นเนาะ และถ้าไม่มีเงินดาวน์ เลยจะทำยังไง แต่แบบอยากยื่นฟรีดาวน์หรือว่าอยากออกรถน้อยๆนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เข้ามาหาแนนเลย มาหาเราที่รถบ้านสุขุมวิทนะคะ พูดหลายหนแล้ว อยากให้เราเป็นที่แรกในการออกรถของคุณนะ มีอะไรปรึกษากันได้ค่ะ ยกเว้นเรื่องเงินนะคะ บ๊ายบาย